คือทั้งหมดที่ระเบิดนี่ต้องถูกเอาขึ้นมาหมดเลย
ใช่ครับใช่
แล้วก็มาแยกกันอยู่อยู่ข้างบน
แยก ไอ้พวกเกรดดีอยู่ตรงนี้ เกรดไม่ดีอยู่ตรงนี้ แล้วก็ออกแบบในการ blend อันนี้หนึ่งส่วนนี่สองส่วนนี่สามส่วน feed โรงงานให้มันเสมอกันประมาณเสมอกัน
อ๋อ อ๋อ ยังต้องไปแยกแล้วก็ blend อีกที
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ แล้วแล้วพื้นที่ตรงนั้นอยู่ตรงไหนครับ ต้องขนไปไกลมากเลย
มันจะไปมันจะมันจะไปกองอยู่ใกล้ๆโรงงานแล้วก็แล้วก็มันจะมีตัวตัก ซึ่งซึ่งเขาจะมีสูตรว่าเอาเอาอะไรผสมอะไร
อืม ครับ
เอาอะไรกี่ส่วน
อืมอืม อ๋อ อ๋อ ตรงนั้นก็จะมาพวกนี้ทำกันบนผิวดินละตรงนั้น
ใช่ครับใช่
ต้องให้รู้ว่าถ่าย
เปื่อยๆอยู่ครับ
อืม
แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือเราเริ่มจะปูผ้ายางปิดทับอีกครั้งหนึ่งก็คือกัน
ภาพที่เห็นนี่คือบ่อทิ้งกากแร่บ่อที่สองของบริษัทเหมืองทองอัครารีซอร์สเซส
กันทึบน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้น้ำ ในส่วนของ
จังหวัดพิจิตร
โรงงาน
ตั้งแต่ตรงนี้
ขอบบ่อจริงๆจะเป็นตัวนู้นครับ พอเราปล่อยกากแร่กากแร่ก็จะมีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำจะเป็นตัวดึง
อ๋อ
ตัวตัวเอากากแร่ออกมาพร้อมกันนะครับ แล้วก็พอพอสุดท้ายคือกากแร่ก็จะตกตะกอนตรงตรงบริเวณขอบบ่อ
ครับ ครับครับ
ส่วนน้ำก็จะไหลลงมา เสร็จแล้วเราก็จะมีตัว
อืมอืม
tower อยู่ตรงกลางครับ สูบน้ำกลับไปใช้ในโรงงาน เป็นระบบหมุนเวียน
อ๋อ
ครับ แล้วก็ไอตัวกากแร่
อ๋อ อ๋อ ตรงนั้นคือตัวสูบน้ำ
ถูกต้องครับไอเป็นจะติดตั้งปั๊มไว้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ดึงน้ำกลับ
อ๋อ
ไปใช้ในโรงงานก็คือเป็นกระบวนการหมุนเวียน
อ๋อ
เราไม่ได้ดึงน้ำจากจากที่อื่นมา
ผมก็แค่เดินท่อคู่ขนานมาเลย อันนึงก็มา
ใช่ครับ
อันนึงก็กลับ
ครับผมก็คือจะแยกกัน
อืม อืม ครับ
แล้วพอ กากแร่พอพอมันมาทับหน้าหน้าหน้า slope ของของของตัวพลาสติก มันก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งที่จะกันไม่ให้ตัว ตัวน้ำเนี่ยไหลซึมผ่านได้ง่ายขึ้น
ครับ
ก็คือง่ายเป็นเป็น double เพื่อเพื่อกันไม่ให้น้ำไหลออกได้ครับ
อืม
ครับ
ตรงนั้นคือเป็นท่อที่เอากากแร่ไปใช่ไหมไป feed ลงในนั้นใช่ไหมดำ
ว่าดำๆนี่หรือเปล่าฮะ
ไอตัวนี้คือจะเป็นแนวของของท่อน้ำที่ดึงกลับมาครับ อีก
อ๋อ
ๆอ๋อ
อีกอีก
ท่อน้ำดึงกลับ
ท่อน้ำกลับ
ครับแต่ว่าอีกตัวนึงก็จะอยู่ฝั่งนู้นครับ
อืม เออ ยังไม่ได้ดูเลยนะเป็นยังไงบ้างนะ
อ่ามีคู่ๆอ่ะ
ครับก็คือจะมีบ่อตื้นกับบ่อลึก
ฮะ
บ่อตื้นก็คือจะเป็นน้ำในผิวดิน น้ำที่อยู่บนผิวดินกับบ่อลึกก็คือน้ำจะเป็นลักษณะน้ำบาดาล เราก็จะตรวจ ตรวจเช็คค่า
อืม
ทุก
ภาพที่เห็นนี่นะครับคือบ่อทิ้ง กากแร่ของเหมืองแร่ทองคำอัครารีซอร์สเซสจังหวัดพิจิตรนะครับ ซึ่งเป็นบ่อที่สองตั้งอยู่ในเขต ตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่คือบ่อทิ้งกากแร่นะครับ
ก็ตั้งใจจะมาคุยกับชาวบ้านนะครับ เพราะว่าเห็นว่ามีชาวบ้านมีปัญหาเดือดร้อนนะครับ แล้วก็ในแง่สาธารณสุขเนี่ยก็แน่นอนตรงไปตรงมานะครับ ก็มาดูว่าเราจะสามารถวางแผนช่วยชาวบ้านเนี่ย ในเรื่องสุขภาพได้ยังไง ซึ่งก็แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือว่าก็อยากจะมาดูซิว่าเราจะต้องดูแลคนที่คิดว่ามีปัญหาแล้วนะครับ เช่นมีระดับสารโลหะหนักในเลือดสูงผิดปกตินะครับ หรือว่าอาจจะมีอาการเป็นโรคอะไรบางอย่าง ซึ่งเช่นโรคผิวหนังโรคปอดอะไรเงี้ยนะครับ หรือแม้กระทั่งโรคทางระบบประสาทนะครับ ซึ่งอยู่ในข่ายซึ่งเราก็ต้องเฝ้าระวัง ก็จะดูว่าเราจะมาช่วยเหลือ ดูแลคนเหล่านี้ได้ยังไง ป้องกันก็เราก็จะไม่ทำซ้ำซ้อนกับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่านั่นก็จะดูแลสิ่งแวดล้อม เราก็จะดูเรื่องสุขภาพด้วยการตรวจ ดูซิว่าเราจะเป็นต้องไปตรวจเลือดชาวบ้านไหม ถ้าตรวจจะตรวจอะไร ตรวจมากแค่ไหน ตรวจกว้างขวางแค่ไหน เพราะที่ผ่านมาการตรวจร่างกายชาวบ้านนี่ก็ทำกันอยู่บ้างนะครับ น้ำบริโภคก็เป็นส่วนซึ่งทางกรมอนามัยเราดูแลติดตามอยู่ ก็จะมาดูกันนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเรื่องสิ่งแวดล้อมคงต้องประสานหลายหน่วยงาน ทางสาธารณสุขเราก็ตั้งใจจะมาดูเรื่องสุขภาพอนามัยประชาชนนะครับ แล้วก็กลับไปคงไปวางแผนให้ชัดเจน นะครับว่าจะเฝ้าระวังหรือว่าจะดูแลเรื่องปัญหาสุขภาพแล้วเนี่ยยังไงบ้างครับ
แล้วเรื่องพืชผักล่ะครับที่มีนักวิชาการบางกลุ่มออกมาพูดว่าพืชผักรอบเหมืองกินไม่ได้
ครับ
น้ำกินไม่ได้มันจะจะมันจะกินได้หรือกินไม่ได้กันแน่ครับ
อันนั้นก็ต้องขอขอความร่วมมือกระทรวงเกษตรนะฮะที่จะมารู้เพราะว่าเราก็จะไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปลูกพืชว่าพืชประเภทไหนดูดอะไรไปบ้างอะไรเนี้ยสะสมอะไรบ้างอันนั้นคงต้องให้กระทรวงเกษตรเขามาดูกันนะครับฝั่งของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยถ้าจำเป็นนะครับอาจจะมีต้องมีแลบตรวจอาหาร ซึ่งเราก็มีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อยู่นะครับแต่ว่าในขณะนี้ก็ยังไม่ได้วางแผนในขณะนั้นนะครับเพราะคงต้องประสานกับทางกระทรวงเกษตรที่เป็นเจ้าของหลักเรื่องพืชผักเพราะว่าอย่างที่ถามอะฮะชาวบ้านจะเป็นห่วงมากกว่าว่าพืชผักแบบไหนจะกินได้กินไม่ได้เขาไม่ได้ห่วงว่าวันนี้มันปนเปื้อนหรือเปล่า ถ้าสาธารณสุขทำหรือตัวตรวจตรวจได้แค่ว่าวันนี้ปนเปื้อนหรือเปล่าแต่ก็ไม่รู้ว่าในระยะยาวมันจะเป็นปัญหา นะครับ ครับ